สวัสดีครับวันอาทิตย์ที่ 11 นะ วันนี้เลือกตั้ง แต่ว่าพี่แจ็คกี้ Jacky Bike นะ ทำแบบว่าปั่นชิวๆปั่นไปไหว้พระเนาะ นักปั่นแต่ละคน มารวมตัวกันนะฮะหน้าเมย่าเนี่ยฮะแต่ละคันก็คือ นี่ไม่ได้จำกัดรุ่นไม่ได้จำกัดยี่ห้อนะนี่ <laughs> นี่โอ้โหไม่ต้องแรงนะ <laughs> นี่นะฮะแต่ละคนที่มาหน้าใหม่ไม่สามารถมาได้นะนี่นะฮะคนต้นคิดอยู่ตรงนี้ครับ
ชิว
<laughs> จะโดนด่าไม่โดนด่าก็ตรงนี้แหละครับวันนี้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น แต่ละคนบอกว่าอยากได้แบบ feeling อย่างนี้บ้างนะพี่ นี่ใช่ ใช่ นี่บอกแล้ว ใช่ อันนี้แล้วก็คนนี้ครับ พี่แจ็คกี้เรา เรียบร้อยเขาจัดให้เลย ใครอยากได้นะ
กิจกรรมครั้งนี้ไม่ได้กำหนดจริงๆฮะว่าจะต้องเป็นจักรยานประเภทไหนฮะเนี่ยสังเกตดูนะฮะ จักรยานวินเทจจริงๆนะ
จักรยาน เทพๆมาทั้งนั้นเลยนะวันนี้
เนี่ยนะฮะแต่ละรุ่นมาโอ้แต่ละคนไม่ได้จำกัดอายุไม่ได้จำกัดเพศด้วยครับใครอยากมาปั่นมาด้วยกันได้เลยฮะ มีคนถามว่าร้านพี่แจ็คกี้ไบค์อยู่ตรงไหนอยู่นิมมานซอย
ชิวชิวชิว
13 นะฮะใครที่สนใจจักรยานเทรคหรือว่าซ่อมจักรยานสวิตจักรยานสามารถมาหา
เฮ้
พี่แจ็คกี้ได้เลยนะฮะนิมมานซอย 13 มีผู้หญิงมาปั่นนะพี่มดเนาะ
พี่เบิร์ดนะ คนนี้นะน้องโอ๊ตไม่ต้องลิ่งนะครับ
แล้วก็ กิจกรรมของ
นี่พี่มดเรามาด้วยนะครับ
แจ็คกี้ไบค์นี้เป็น Chiang Mai Ride and Chill นะปั่นชิลๆจริงๆเราปั่นกันมาตั้งแต่เริ่มต้นกันที่ ห้างเมย่าเนาะแล้วปั่นกันมาเรื่อยๆครับมาถึงแยกไฟแดง เทศบาลสุเทพฮะเราก็เลี้ยวขวาขึ้นไป ปั่นผ่านตำบลสุเทพแล้วก็ สนามกีฬาเทศบาลสุเทพนะฮะ ขึ้นไปเส้นที่จะไปทะลุ
ดีครับ
หลังเกษตรมช.เนาะ นี่เส้นทางนี้ก็จะเนี่ยครับร่มรื่นนะครับและอยู่ตรงนี้ปั่นตรงนี้จะเห็น วัดพระธาตุดอยคำนะตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็หลัง สัตวแพทย์เนาะคณะสัตวแพทย์มช.นะฮะนี่ปั่นขึ้นมาก็จะมีเนินเบาๆครับ นี่ คนนี้ก็ปุยนะฮะตากล้องมือผักกาดของเชียงใหม่นะฮะก็ดิฟนะสองคนนี้นะฮะหายไปนานมากแล้วนะฮะ ไม่ได้มาปั่นก็คือหยุดนาน
ยกสองมือได้ไหม <laughs>
ก่อนที่ผมจะมาปั่นสองคนนี้ปั่นแล้ว แล้วผมมาปั่นได้มาปั่นกับเขามาได้สักพักหนึ่งแล้วก็หยุดไป
กึ่งเดินเถอะ อ๋อเหรอ
วันนี้ดีใจมากๆครับที่ได้เห็นหลายๆคนที่หายหน้าหายตาเนาะแล้วก็อาจจะ
คันนี้รถ
หยุดการปั่นไปแล้วและได้กลับมาปั่นใหม่ นี่คือดีใจมากๆครับ สำหรับคนไหนที่ห่างหายไปที่กำลังตัดสินใจว่าจะกลับมาปั่นดีไหมก็ยังวงการจักรยานก็ยังรอเหมือนเดิมนะฮะกลับมาสนุกๆด้วยกันได้นะครับ คนนี้น้องเอ็มครับ นี่ คนนี้จะเรียกว่าเป็นมากกว่า brand am ของ Pas Normal ก็ว่าได้นะนี่ พอเลี้ยงเอ็มเรานี่เราก็จะผ่านมาเส้น เกษตรมชนะฮะเส้นนี้ก็จะมีนักวิ่งนะนักปั่นมาเยอะแยะเลยฮะแล้วก็เส้นนี้มันร่มรื่นมากๆครับ นี่ นะดูเส้นทางอยากให้เห็นเส้นทางครับคลิปยาวมากไม่ต้องกังวลยาวจริงๆแต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศของการปั่นว่าความเร็วมันเร็วประมาณไหนเนาะแล้วก็ไม่ได้เร็วมากครับความเร็วที่สามารถที่นักปั่นใหม่ๆสามารถมาปั่นได้เลย นี่เราก็จะผ่าน ป่าในเมืองนะฮะตรงนี้ครับ ก็จะ ตรงนี้ก็สามารถไปทะลุ ราชพฤกษ์ได้นะฮะนี่สังเกตจะมีคนวิ่งคนปั่นอยู่ตลอดครับเส้นนี้ร่มรื่นจริงๆ
ถนนเส้นนี้ก็จะมีคนมาวิ่งมาปั่นทั้งเช้าทั้งเย็นนะฮะเพราะว่ามันร่มรื่นมากๆครับ ใครที่มาเส้นนี้จะรู้ว่าเส้นนี้มันสวยจริงๆครับ
นะฮะมาถึงตรงนี้เราจะเห็น พระธาตุดอยคำอยู่ด้านบนซ้ายมือนะฮะข้างบน นี่
สำหรับพระธาตุดอยคำก็เป็นสายมูนะฮะใครที่ชอบมูก็ต้องมาที่นี่นะครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆของซอยตันนะฮะมาร่วมกันนี่อยู่ตรงนี้ พี่ๆจากซอยตันคราวนี้ก็มาปั่นร่วมกันหลายคนอยู่ฮะ
เอ้ไอดอลไอดอล
นี่สังเกตดู นี่คนนี้ที่ดีใจมากๆได้มาเจออีกรอบหนึ่งคือ น้องไก่เรานะไก่สปีดบอร์ดนะ นี่
ใช่
คนนี้นะฮะเคยประสบอุบัติเหตุมา
ใช่ใช่มาสวน
โดนรถยนต์นะฮะชน ผมได้ไปเยี่ยมน้องเมื่อตอนที่น้องเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ปั่นอย่างเงี้ยดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ
ดูแล้วโอ้โหคิดว่าไม่น่าจะได้กลับมาปั่นจักรยานนะครับ แต่น้องกำลังใจดีมากครับทางคุณแม่แล้วก็คุณภรรยานะเรียกว่าคุณภรรยาได้นะสุดสวยเนาะ
ใช่ ใช
ให้กำลั่งใจอยู่ข้างๆตลอด แล้วก็ได้ไปนั่งคุยกับน้องน้องบอกว่าน่าจะได้หยุดอีกหลายเดือนก็ดูแล้วไม่น่าจะ
สายจอด
โอกาสที่จะได้ปั่นน้อยมากแต่น้องมีกำลังใจแล้วก็มีวินัยในการที่จะ เขาเรียกอะไรกายภาพ ร่างกายของตัวเองเนาะ แล้วก็กลับมาปั่นจักรยานได้ครับสุดยอดจริงๆตรงนี้เราก็จะผ่านนะฮะ
อืม อ่า
ร้านกาแฟนะฮะตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ
อ่า
อยู่ซ้ายมือนะฮะ ร้านกาแฟอันนี้จะเป็นบ้านสวนกาแฟนะฮะจะมีลำธารตัดขึ้นไปหน่อยหนึ่งบรรยากาศดีมาก
ใช่ใช่
นี่สังเกตต้นไม้เส้นนี้ร่มรื่นมากๆอันนี้ก็คุณป๋าของ ซอยตันนะ
แข็งแรงมาก สวัสดีครับ
ใครที่มาเคยมาปั่นกับซอยตันต้องรู้จักคุณป๋าคนนี้นะฮะแข็งแรงมากๆครับ นี่นะฮะ คือบอกแล้วการมาปั่นครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอายุไม่ได้จำกัดจักรยานไม่ได้จำกัดเพศก็สามารถมาปั่นกันได้ นะฮะ นี่เราก็จะปั่นผ่าน ตรงนี้ก็จะเริ่มมีเนินนิดๆก่อนจะถึงดอยกอมนะฮะเราก็จะปั่นผ่านข้ามดอยกอมไปหน่อยหนึ่งเนาะ นี่การปั่นครั้งนี้ก็จะพูดคุยกันไปทักทายกันไปนะฮะระหว่างทางหยอกล้อกันไปนะ สำหรับคนเนี่ยที่ชอบกิจกรรมเหมือนกันเนาะ อยากออกมาปั่นจักรยานมา ก็มาได้เนี่ยสังเกตจักรยานใช่ไหมฮะจักรยานดูจักรยานแบบไหนก็สามารถได้มาได้ขอให้ใจคุณอยากมาครับ มาได้กิจกรรมครั้งนี้นะได้ยินว่าอาจจะมีจัดเดือนละครั้ง นะเดี๋ยวคอยตามเพจของ Jacky Bike นะฮะ แล้วก็ เพจของ Famsuk Cycling นะเดี๋ยวจะมีอะไรก็จะคอยอัปเดตให้เนาะตอนนี้เราก็จะเริ่มขึ้น
เอ้ วันนี้
หลังดอยกอมเนาะจะเริ่มมีเนินละน้องคนเมื่อกี้ก็มาจากลำพูนเลยนะเป็น FC ของ Famsuk Cycling นะตามกันดูตามกันมาหลายคนก็เป็น FC ของฟาร์มสุขนะ นี่คุณภรรยาครับ กำลังไต่ นี่ไต่ดอยขึ้นนะฮะนี่ดอย เนินตรงนี้ก็จะเป็น
เตรียมไปซื้อใหม่
ระยะสั้นๆนะฮะแต่ว่ามีความชันนิดหน่อยแต่ก็สามารถมาได้ถ้าเราค่อยๆซ้อม
ระวังข้างหน้าสวนนะครับ
เนินนี้เชื่อไหมว่าดอยกอมตรงนี้เป็นดอยที่ หลายๆคนเป็นที่ซ้อมกันเลยนะครับผมเองก็การขึ้นดอยเมื่อก่อนก็จะเริ่มจากตรงนี้ฮะ
พี่มดแข็งแรงมาก แค่ตรงนี้แหละ
คนนี้คือพี่มดครับ แข็งแรงมากๆดูปั่นขึ้นดอยแบบโหยอมรับเลยฮะแข็งแรงมากๆดีใจฮะเห็นพี่ๆได้กลับมาปั่นแล้วก็มาปั่นได้มาปั่นด้วยกันฮะได้เจอกันพูดคุยกันทักทายกันนะ
ค่อยๆครับพี่มด นายังสู้พี่มดไม่ได้เลยอะ
นี่ดูแต่ละคนนะป่าของซอยตันนะขึ้นมาแล้วพี่มดก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ
ชิวชิว เก่งมากเลยครับพี่มดอะ
นี่ไปแล้ว นี่ พี่ของออมสินนะธนาคารออมสินนะนี่จักรยานเสือภูเขาก็มานะโอ้โหพี่เอกเราถือแก้วกาแฟมาปั่นชิวขนาดไหนดูตรงแก้วกาแฟเอาแล้วกัน
โอ้โหมีพกกาแฟมาด้วย
นี่ปั่นไปกินกาแฟได้อีก ปั่นไปถือกาแฟจิกกาแฟพี่เอกจรวดเรานะ
สวน
นี่นะพี่ดอมนะ พี่ดอมนะพี่ดอมเป็นแฟนพี่มดนะฮะนี่
พี่ดอมแข็งแรงมาก
ภรรยามาแล้ว ขึ้นมาแบบนะเรื่อยๆก็โอเคนี่พี่แจ็คกี้นะ
คุยตลอดทาง
นี่โชว์2นิ้วให้เลยนะทุกคน
สู้โอ้สุดยอดอยู่แล้วคนนี้สู้
นี่ ดูพี่คนนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่แข็งแรงมากยอมรับเลยนะฮะ นี่
โอ้แข็งแรงมากป๋า
เฮียซอยตันนะฮะนี่
120
พี่ธนาคารออมสินนะฮะ
หัวใจ
นี่ เห็นไหม โอ้
ได้ครับ
คุณไม่ต้องไปสนใจฮะ
ไปเล ย
ว่าตัวเองจะปั่นจักรยานอะไรน้ำหนักเยอะไหมหรือว่าอะไรยังไง
ชิวมาก ได้ครับ
พวกเรารออยู่แล้วครับไม่ได้รีบตรงนี้ พี่จักรรอนะเมื่อกี้พี่จักรรอแล้วก็พอผมมาถึงผมบอกพี่จักรบอกว่าให้ผมรอข้างหลังให้
ชิวชิว
โอเคเราก็รอกันไปนะรอจนกว่าข้างหลังจะหมดนะ นี่ก็มากันเรื่อยๆเลยนะดูจักรยานเนี่ย ชิลมาก นี่อาจารย์ และโยอาจารย์ยางแบนนะมาวันนี้อาจารย์แบนหลายรอบเลย
ด้านหลังมีไหมพี่ ด้านหลังมีอีกไหม สองคันเนี่ยฮะโอเค
นี่นะ
เมื่อกี้ไม่ทันได้จอดตอนพี่ยางรั่วน่ะ
โอ้ย ดูนี่จักรยานวินเทจจริงๆวินเทจของแท้ดู
ชิว
นี่เจอฝรั่งมาด้วยนะทุกคนนี่ดูมี
ครับ โอ้
พ่วงอะไรมาก็ไม่รู้สุดยอดจริง
ของเขาดู
น
<laughs> สะใจมาก
ี่ น้องมิกกี้เรานะตามมาทีหลังฮะตื่นสายแต่มานะตามมา
ไปไหนมา <laughs> ตั้งใจมานี่แล้วใช่ไหม อ๋อ ไปเลยช่างโมลงไปแล้ว
นี่นะพอมาถึงดอยกอมเราก็จะค่อยๆไหลลงไปนะฮะ ไปถึงแยกตรงโรงเรียนบ้านปงนะแล้วก็เราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะไปถึงวัด ต้นเกวนนะนี่แล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังประวัติของวัดต้นเกวนนะวัดนี้เขาก็จะพาเรามาดูประวัติเนาะมาดูความสวยงามของวัดที่นี่แล้วก็ที่นี่เคย อะไรนะแสดงหนังเรื่องดอกปีบนะทุกคนถ้าใครเคยดูหนังหรือว่าละครของช่อง3เนี่ยฮะตรงนี้เลยที่แสดงกันครับ
ไปทำพิธีที่หนึ่งได้ฮะ
อืม
วัดที่อายุประมาณ160 ปีแล้วครับ แล้วเวลาอัญเชิญพระธาตุจากจอมทองอ่ะจะเข้าไปทำพิธีในเชียงใหม่นะครับจากจอมทองมาเนี่ยใช้เวลา1 วัน1 วันเขาเดินทางสมัยก่อนเขาต้องมาพักที่นี่1
อืม
คืนถ้าเกิดน้องเห็นศาลาที่เป็นเหมือนตัวเครื่องหมายบวกตรงนู้นนะฮะ
อา
ชาวบ้านช้างพระ จะมาทำพิธีในเชียงใหม่จะมานอนพักอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
อัญเชิญพระธาตุมาพักอยู่ที่นี่อาบน้ำอาบท่าทำตัวให้บริสุทธิ์ครับอีกวันหนึ่งก็ขนพระธาตุเข้าเมืองเชียงใหม่
ขอบคุณความรู้จากพี่จักรนะฮะพี่จักรก็จะเป็นพี่จักรชอบปั่น
วัดนี่ 160 กว่าปีแล้วครับพี่
gravel ก็จะรู้เส้นทางของเชียงใหม่เยอะครับ
วัดบัวงาม
อยู่นี่แหละ
ปั่นครั้งนี้ได้มากกว่าความสนุกก็คือเนี่ยครับได้ความรู้แล้วก็ได้รู้ว่าประวัติศาสตร์ของวัดนี้เป็นยังไงเนาะ
ซื้อน้ำไม่พี่ดอมซื้อให้
มีอะไรยังไงความเป็นมาเป็นยังไงตรงวัดนี้ก็จะมีการ มาถ่ายรูปนะมีชุดมีอะไรอยู่หน้าวัดสามารถที่มาถ่ายรูปตรงหน้าวัดได้นะทุกคน
น่ะ แกจะเข้ากับเขาอยู่ล่ะ เนี่ยมีกับแก้มมีขนมมาให้ดู
ถ้าใครชอบที่จะใส่ชุดไทยเนาะมา ใส่ชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปมาได้เลยครับมีให้เช่าอยู่ด้านหน้าวัดเลยครับ
ซื้อกระเป๋าอย่างนี้
นี่พี่เอนะ คนนี้ก็จะเฮฮาตลอดนะ
โอ้ได้นะได้เลยได้นะได้ เทป
นี่นะพี่จักรก็ถ้าใครอยากปั่น gravel นะ
โอ้ฝัน
ก็สามารถ ตามพี่จักรได้นะ
ครับ
พี่จักรเชียงใหม่นะฮะพี่จักร
ไปวันไหนวันนี้เหรอ
CM นะ นี่ก็จะเริ่มทยอยกันแล้วนะฮะไปนั่งร้านกาแฟกันต่อนะ
พรุ่งนี้ยังได้ อดที่ไหน
นั่งชิวๆนี่กลุ่มวินเทจเนี่ยว่าจะไปต่อด้วยนะ
ดู อด
นี่เรามานั่งตรงร้านกาแฟนะฮะ ตรงข้างๆวัดเลยนะฮะร้านกาแฟ สำหรับร้านกาแฟที่เราจะมานั่งวันนี้นะฮะจะเป็นร้านกำจรพาณิชย์นะฮะ นี่จะอยู่ข้างๆวัดเลยนะฮะ ถ้าเราจะมานั่งก็เนี่ยมีด้านนั่งข้างนอกด้วย แล้วก็มีด้านในให้นั่งเลยนะ นี่ที่นั่ง ตรงหน้าร้านนะฮะนั่งคุยกัน นี่ แต่ละคนก็นะก็ได้มาเจอกันเนาะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับอย่างน้อยคือได้มานั่งคุยพูดคุยกันถามถึงสุขภาพร่างกายและก็การทำงานหรือว่าอะไรทั่วๆไปนะเป็นความสุขของที่เราได้มาคุยกันเนาะถ้าใครอยากตามเพจหรือว่าดูกิจกรรมรอบหน้าก็สามารถติดตามเพจ
วนแค่วนนี่ 100 โลเลยนะ
Famsuk cycling แล้วก็ Jacky Bike ด้วยนะครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆที่พาพวกเราให้ได้มาเจอกันนะครับรอบหน้าจะปั่นกันไปที่ไหนก็สามารถติดตามกันด้วยนะครับดีใจที่ได้เจอกันทุกคนนะครับ